สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซัดกันแล้ว สิระข้ามรุ่น ซัดวิษณุ เป็นฝ่ายกฎหมายรัฐบาล ไม่ใช่เพื่อไทย หลังออกโรงปกป้องทักษิณ สิระทวนความจำวิษณุ เป็นฝ่ายกฎหมายรัฐบาล ไม่ใช่เพื่อไทย หลังออกโรงปกป้องโทนี่ แต่คนเพื่อไทยเงียบกริบ วิษณุปล่อยผ่าน ชี้จะพูดอะไรก็ช่างเขานายสิระ เจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้ความเห็นกรณีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ยื่นคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.สอบกรณีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี ดำรงตำแหน่งผอ.พรรคเพื่อไทย ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พุทธศักราช 2560 มาตรา 28 และ 29 และเป็นการครอบงำพรรคหรือไม่ ว่าไม่เข้าข่ายนั่งคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนั้นได้ติดตามการแสดงความคิดเห็นของนายวิษณุมาหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงหลังๆ เริ่มมีความสงสัยว่าท่านเป็นฝ่ายกฎหมายให้กับรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทย เพราะพฤติกรรมของท่านมักจะออกมาปกป้องพรรคเพื่อไทยอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็แสดงความคิดเห็นในเชิงที่เป็นคุณกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอุ้มนายสิระกล่าวว่าบุคคลที่ห้ามสมัครเป็นสมาชิกตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 98 เช่นวงเล็บ 9 บุคคลที่เคยได้รับโทษจำคุกและพ้นโทษมายังไม่ถึง 10 ปี หรือวงเล็บ 12 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งนายสุรพงษ์มีลักษณะต้องห้ามเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือผอ.พรรคเพื่อไทย ฉะนั้นจะถือเป็นคนอื่นหรือผู้ใดที่ไม่ใช่สมาชิกซึ่งจะเป็นการกระทำฝ่าฝืนตามพรบ.พรรคการเมืองมาตรา 28 หรือมาตรา 29 หรือไม่นั้น จะถือเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคเพื่อไทยและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคทั้งชุดเดิมและชุดใหม่ตามมาตรา 92 และกกต.ต้องดำเนินคดีอาญาตามมาตรา 108 เนื่องจากมีหลักฐานเป็นคลิปการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อ 28 ตุลาคมโดยนายสุรพงษ์เป็นคนแรกขึ้นเวทีปราศัยในตำแหน่งผอ.พรรคเพื่อไทย หลักฐานชัดเจนแบบนี้ถือว่าพอหรือไม่ ก่อนหน้านี้ประเด็นคลิปหลุดของนายทักษิณท่านวิษณุก็ให้ความเห็นเชิงว่าเพื่อไทยทำอะไรก็ไม่ผิดวันนี้หัวโขนที่ท่านสวมอยู่คือรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยท่านอาจจะกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่ผมอยากฝากรัฐบาลว่าวันนี้ไม่ต้องกังวลถึงเสียงในรัฐบาลแต่ขอให้กลับไปตรวจสอบฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลเองว่ายังใช่คนที่ถือว่าเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ เพราะถ้าใช่เรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้เป็นคุณกับรัฐบาลไม่พูดก็น่าจะเหมาะสมกว่าและอีกข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตคือฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทยหรือของตระกูลชินวัตรยังไม่เห็นมีใครเดือดร้อนออกมาตอบโต้เห็นเพียงแต่รองนายกของรัฐบาลที่ออกมาตอบโต้แทนอยู่ตลอดเวลานายสิระกล่าว ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีที่นายสิระ เจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกล่าวพาดพิงถึงนายวิษณุที่เข้าข้างพรรคเพื่อไทยมากกว่ารัฐบาลว่าตนไม่ทราบและไม่มีความเห็นแต่ได้ทราบแล้วว่านายสิระพูดอะไรบ้างมีคนมาเล่าให้ฟังเมื่อถามว่าดูเหมือนว่านายสิระจะเยอะไปหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่เป็นไรครับเมื่อถามย้ำว่าแล้วจะปล่อยให้นายสิระวิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างนี้หรือนายวิษณุกล่าวว่าปล่อยครับเมื่อถามว่าหมายความว่าจะไม่ให้ความสนใจเลยใช่หรือไม่รองนายกกล่าวว่าสนใจเดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจแต่ไม่มีอะไรจะไปตอบใครจะวิจารณ์เราเราจะไปตอบทำไมเขามองว่าอย่างนั้นก็ช่างเขา ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่ฝ่ายค้านระบุว่าหากรัฐมนตรีจะไม่ไปตอบกระทู้ถามสดจะต้องออกเป็นมติครม.ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้อย่างนั้นหากรัฐมนตรีไม่ไปตอบก็แปลว่าต้องเลื่อนแล้วต้องบอกให้สภารู้ไม่ใช่อยู่ดีๆหายไปซึ่งเขาก็ต่างบอกกันทั้งนั้นส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นอุบัติเหตุที่ร้อยวันพันปีจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งเนื่องจากครม.ไม่เคยประชุมในวันพฤหัสบดีแต่ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีติดภารกิจต่างประเทศจึงได้เรียกประชุมครม.ในวันพฤหัสบดีนั้นและก็ไม่ได้จะรู้หรอกว่าจะมีกระทู้ถามสดมากน้อยขนาดไหนคือรู้ว่ามีแต่ไม่รู้ว่ามีมากน้อยและปรากฏว่าเป็นกระทู้สดด้วยวาจาเกิดขึ้นมาทันทีทันใด3กระทู้กระทู้ทั่วไปอีก3กระทู้และกระทู้แยกถามในห้องเล็กห้องน้อยอีก6กระทู้รวมเป็น12กระทู้ซึ่งครม.จะต้องอยู่ประชุมครม.และใน12กระทู้นั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งนายวราวุธยังมีภารกิจอยู่ที่สกอตแลนด์จนวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมา นอกจากนี้ยังมีกระทู้ของกระทรวงกลาโหม ซึ่งพลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ไปตอบ ซึ่งก็แก้ปัญหาแล้วว่าในวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายนนี้ จะมีกระทู้ถามสด 3 กระทู้ พรรคร่วมรัฐบาลก็ตกลงกันว่าจะถอยออกมาเพื่อให้เป็นกระทู้ของฝ่ายค้านทั้งหมด ทั้งที่ปกติจะต้องแบ่งกันทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเพื่อให้รัฐมนตรีได้ไปตอบกระทู้ถามสดของฝ่ายค้านทั้ง3กระทู้นั้น และยังมีการตกลงกันว่าต่อไปนี้หากมีกระทู้ที่กระทรวงไหนไม่มีรัฐมนตรีว่าการหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการไม่ว่างไปตอบก็อาจจะมอบให้ตนนายอนุชาหรือนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ไปตอบแทนแต่ก็คงไม่ดีเหมือนกับเจ้ากระทรวงแต่อย่างน้อยก็มีคำตอบที่จะตอบได้นั่นหมายความว่าต่อไปกระทู้ถามสดจะมีรัฐมนตรีไปตอบอย่างแน่นอนจะทำให้ปัญหาหมดไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ